안녕하세요. 제 이름은 Sukanya예요. วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องอาหารเกาหลีค่ะ อาหารเกาหลีที่จะพูดถึงในวันนี้คือบิบิมบับนะคะค่ะ อาหารเกาหลีที่จะพูดถึงในวันนี้คือบิบิมบับนะคะคำว่าบิบิมคือการคลุกผสมค่ะ ส่วนคำว่าบับในภาษาเกาหลีคือข้าวนะคะ รวมกันหมายถึงข้าวคลุกค่ะ เป็นเมนูที่ผสมผสานวัตถุดิบหลากหลายเข้าด้วยกันนะคะ ส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีเป็นข้าวสวยร้อนๆ ผักหลายๆชนิดค่ะ เช่น ถั่วงอก แครอท แตงกวา ผักโขม เห็ด หรือว่าจะใส่เป็นผลไม้ไปเพิ่มก็ได้ค่ะ ก็คือแอปเปิลค่ะ แล้วก็เนื้อสัตว์ที่นิยมจะใช้กันก็คือใช้เป็นเนื้อวัวค่ะ แต่ว่าก็จะสามารถใช้ไก่แล้วก็หมูได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นมังสวิรัติก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไข่ดาวหรือว่าไข่แดงดิบค่ะ แล้วก็โคชูจังค่ะ วิธีการกินนะคะก็คือใส่วัตถุดิบทั้งหมดลงไปในชามค่ะ แล้วก็เติมโคชูจังแล้วก็น้ำมันงาค่ะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันก่อนที่จะรับประทานค่ะ ประวัติและความเป็นมานะคะ ก็จะมีมาตั้งแต่สมัยโซวอนค่ะ เป็นอาหารที่ใช้วัตถุดิบที่เหลือจากพิธีการหรือว่าเทศกาลมาคลุกกับข้าวค่ะ ปัจจุบันเป็นอาหารประจำชาติเกาหลีที่ทุกคนรู้จักกันไปทั่วโลกค่ะ คุณค่าทางโภชนาการนะคะ ก็จะอุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน แล้วก็โปรตีนนะคะ จัดว่าเป็นอาหารที่มีสมดุลที่ดีนะคะ ให้ทั้งพลังงานทั้งครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมันค่ะ ความนิยมระดับโลกนะคะ ปรากฏในซีรีส์เกาหลีค่ะ หรือว่ารายการอาหารเกาหลีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นในร้านอาหารเกาหลีทั่วโลกค่ะ มักจะมีเมนูนี้ค่ะ หรือว่าที่ไทยก็จะมีเมนูนี้ในร้านอาหารเกาหลีเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ สรุปเลยนะคะ บิบิมบับเป็นอาหารเกาหลีที่รวมความอร่อย สีสัน แล้วก็โภชนาการในชามเดียวนะคะ สื่อถึงวัฒนธรรม การแบ่งปัน แล้วก็ความเรียบง่ายของชาวเกาหลีค่ะ ขอจบการนำเสนอสำหรับอาหารเกาหลี บิบิมบับในวันนี้นะคะ 감사합니다.